ลูกค้าค่ะ ในช่วงนี้มีวิดีโอได้พาทุกท่านได้รับชม ไปรับชม Primus Present
อย่าให้น้องเขายิ้มเยอะ
ใครบอกด้วยนะ
นะครับ
สู้นะครับ
เดี๋ยวครับข้างหลังเพียบเลย
โอ้เสียงดังเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ใครสนใจนักเรียนไหมครับ ข้างหลังได้ไหมครับ
รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวพิธีเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการรับความสำเร็จนะคะ ในการบริหารธุรกิจค่ะ เป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ โดยได้ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทพัทยาใต้เพียบพร้อมไปด้วยการบริการที่หลากหลายมากๆค่ะรอง
ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญในงานแถลงข่าวพิธีเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์ Mercedes-Benz สาขาพัทยาของไพรมัส
นะครับที่รับเกียรติจากทุกท่านที่เป็นร่วมงานแถลงข่าว พิธีเปิดโชว์รูมศูนย์บริการ Mercedes-Benz สาขาพัทยาคือ Primus Pattaya อย่างเป็นทางการในวันนี้ โอกาสเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับธุรกิจดีลเลอร์รถยนต์ของเรา ครับ เปิดประสบการณ์ใหม่เพื่อความพึงพอใจสูงสุด ทำให้เรา Mercedes-Benz ของเรานะครับ ซึ่ง Primus Pattaya ท่านเลขาธิการนายกเมืองพัทยาท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ทุกท่านจะได้ ลำดับของท่านเพื่อมีส่วนร่วมเป็นส่วน
การให้พวกเราได้รับทราบกันค่ะ และยังมีท่านผู้บริหารระดับสูงอีกหนึ่งท่านค่ะ ซึ่งท่านนี้
นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านประธานคือคุณณัฐวุฒิไปแล้วนะครับ ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าสิ่งที่ท่านประธานได้วางไว้เนี่ยเราเอามาใช้ที่นี่ได้อย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้ามาให้กับ ลูกค้าในเขตพัทยาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่ใกล้เคียงชลบุรีระยองหรือว่าจะไปถึงจันทบุรี นะครับ แล้วก็
เขาจะพาไปเยี่ยมชม
ต่อไปเรื่องของการสร้างทีมงานของเราที่นี่นะครับ เราได้มีการคัดเลือกคนที่ เลือกกาแฟที่ดีให้ลูกค้า นั่นเป็นที่มาว่าเราต้องเลือกเม็ดกาแฟที่นำเข้ามาพิเศษ ซึ่งรสชาติก็จะเรียกได้ว่ากลมกล่อมแล้วก็น่าจะเป็นรสระดับพรีเมียมนะครับ
เมื่อย
แล้ว 5 4 3 2 1 และในช่วงเวลานี้ค่ะ เราก็ได้ทำการเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz Primus Pattaya อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
โอเคครับ
พี่สื่อมวลชนทุกท่านสามารถยกมือให้สัญญาณได้ ขอกล้องด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะมองกล้องตรงกลางเลยนะคะ
แล้วก็ผลประกอบการก็ไปได้ดีครับ ระยะการขาย เป็น เรียกว่าเป็นการผสมการยอดขายที่สูงที่สุดในประเทศไทย ว่า ลูกค้าก็ประสบการณ์ที่ลูกค้าแล้วก็ลูกค้า การเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ลูกค้ารู้จักมากขึ้นนะครับว่า เรา ผม
ล่าสุดนี้ก็มีท่านสุวรรณที่จับเรา วิดีโอเปิดให้ลูกค้าได้ฮะ anniversary ลูกค้า ก็ต้องทำ ลูกค้าจะมาซ่อมรถเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรอข้างนอกนะครับลูกค้าเป็น center เราถือว่าเป็น ผมจะเรียนเชิญไปดูศูนย์ซ่อมครับ
นะคะใน
หมวกรุ่นเราไม่มีเลยอ่ะ
ป่าใบละ8-9 ศูนย์นะ
ให้ดูได้หมดนะครับ ตรงนี้เราตรวจร่วมกับลูกค้านะครับแล้วมีการเก็บรูปถ่ายและข้อมูลทุกอย่างเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ครับ อันนั้นในอนาคตเฟส2ตามที่คุณจิรพลหรือทางคุณณัฐวุฒิแจ้งไว้ว่าเราจะเปิดอีก7ช่องซ่อมนะครับ ที่ของเราซ่อมข้างบนชั้น2เป็น พาไปดูด้านหลังต่อ
พี่อันเอากระเป๋า
เราเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือ ช่องซ่อมในอนาคตนะครับ